สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟนะครับบ้านสร้างแป้นวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับบั้งที่ หนึ่ง เสรีชัย สองร้อยสี่สิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ สองคาถาเทพนะครับ สามร้อยสี่สิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่ สามน้องบาทบวกวลินเบิกฟ้านะครับ สามร้อยสี่สิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่ สี่ นครพักคะ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่ห้าบารมียายตึมบวกชินวัตรเบิกฟ้า สามร้อยยี่สิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่ หก สอไพศาล สองร้อยห้าสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ เจ็ด โจทรายทอง หนึ่งร้อย คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ แปด สี่สุธรรมทั่ว สามร้อยสามสิบห้า คะแนนจาวครับบั้งที่ เก้า กุ้งอีสาน สามร้อยหกสิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่ สิบ เสือเถ่า สามร้อยสามสิบ คะแนนจาวครับลำดาบรุนแรงครับแต่เบาได้จาวเสยครับบั้งที่ สิบเอ็ด เทปากเก้าเก้าบวกเก่งเจริญ สามร้อยห้าสิบห้า คะแนนมีจาวมีผ่านนะครับผมบั้งที่ ยี่สิบห้า เบนน้ำชัย บั้งที่ สิบสอง เบนน้ำชัย สี่ร้อยสิบ คะแนนผ่านนะครับหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ สิบสาม สามเทพนะครับผม สองร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับ ขึ้นไปที่รีบัดลงมาเล่าพับนะครับเลยผ่าทาเสียที่ครับนึกว่ามันผ่านแล้วนะครับบั้งที่ สิบสี่ สราชวงศ์ สี่ร้อยสามสิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่ สิบห้า โจเจริญ หลังจากพาทาเสียที่สองบังรวดนะครับก่อนหน้านี้มือนี้ สี่ร้อยสี่สิบ แก่โตใดนะครับโจเจริญครับบังที่ สิบหก สสิริพรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนนไม่ผ่านครับบังที่ สิบเจ็ด คุณลำไย สามร้อยสี่สิบ คะแนนจาวครับบังที่ สิบแปด ช้างเผือก สองร้อยสิบ คะแนนไม่ผ่านครับบังที่ สิบเก้า มหาเวท สองร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบังที่ ยี่สิบ บังสุดท้ายนครดอนโกนะครับบวกพักคะนะครับผม สามร้อยสิบ คะแนนผ่านนะครับผมลุงหลอด FC รายงานข้างฐานจุดขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ